เรียนรู้ไปกับครูปิ่นเพชร วันนี้นะคะ เราจะมาหาผลบวกของจำนวนสามจำนวนกันค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาหาผลบวกจำนวนสามจำนวนกัน หลักการเดิมเลยค่ะนักเรียน ตั้งหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อยให้ตรงกัน และเริ่มบวกจากหลักหน่วยไปหลักสิบ แล้วค่อยมาหลักร้อยนะคะ โจทย์ข้อนี้ สามร้อยห้าสิบ บวก หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด บวก สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด เริ่มบวกจากหลักหน่วยนะคะ ศูนย์ บวก เจ็ด ได้ เจ็ด บวกอีกหนึ่งเป็น แปด ค่ะ หลักสิบ ห้า บวก สอง ได้ เจ็ด บวกอีก สอง เป็น เก้า มาที่หลักร้อยกันนะคะ สาม บวก หนึ่ง ได้ สี่ บวกอีก สี่ เป็น แปด คำตอบในข้อนี้นะคะ ก็จะได้ แปดร้อยเก้าสิบแปด ค่ะนักเรียน ข้อต่อไปนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบหก บวก สามร้อยเอ็ด บวก สิบสอง เหมือนเดิมเลยค่ะ เราจะเริ่มจากหลักหน่วยก่อน หก บวก หนึ่ง บวก สอง ได้ เก้า นะคะ ต่อมา หลักสิบ แปด บวก ศูนย์ บวก หนึ่ง ได้ เก้า ค่ะ มาถึงหลักร้อยนะคะ หนึ่ง บวก สาม ได้ สี่ ค่ะนักเรียน คำตอบที่ได้นะคะก็คือ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ บวก ห้าสิบสี่ บวก สิบเอ็ด ค่ะ ให้เวลานักเรียนทบทวนหน่อยนะคะ เริ่มบวกจากหลักหน่วย สี่ บวก สี่ ได้ แปด บวกอีก หนึ่ง เป็น เก้า ค่ะ ไปที่หลักสิบกันเลยนะคะ สาม บวก ห้า ได้ แปด บวกอีก หนึ่ง เป็น เก้า ค่ะนักเรียน มาถึงหลักร้อยกันแล้วนะคะ หนึ่ง บวกกับ เห็นไหมคะ ว่าหลักร้อยของตัวเลขอื่นๆไม่มี เพราะฉะนั้นเราสามารถดึง หนึ่ง ลงมาได้เลยค่ะนักเรียน คำตอบนะคะที่ได้ของข้อนี้ก็คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะ ข้อนี้นะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม บวก หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บวก สองร้อยเจ็ดสิบแปด ค่ะ เราจะเริ่มจากหลักหน่วยกันก่อนนะคะ สามบวกเก้าได้ สิบสอง สิบสองบวกอีกแปดได้เท่าไหร่คะนักเรียน นับต่อต่อไปได้ ยี่สิบ เราจะใส่ศูนย์นะคะ ไว้ที่หลักหน่วยและทดสองไว้ที่หลักสิบค่ะ เรามาบวกกันต่อที่หลักสิบนะคะ แปดบวกสามได้ สิบเอ็ด บวกอีกเจ็ดเป็น สิบแปด แต่นักเรียนอย่าลืมทดที่หลักสิบอีกสองนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้ ยี่สิบ เหมือนเดิมเลยค่ะ ใส่ศูนย์ที่หลักสิบและไปทดสองที่หลักร้อยนะคะ บวกกันต่อที่หลักร้อยค่ะ หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง บวกอีกสองเป็นสี่ และทดอีกสองที่หลักร้อยเป็นหกค่ะนักเรียน คำตอบในข้อนี้ก็คือ หกร้อยค่ะ ข้อนี้ เจ็ดร้อยสิบห้า บวก หนึ่งร้อย บวก เก้าสิบ เริ่มจากหลักหน่วยเช่นเคยค่ะ ห้าบวกศูนย์ได้ห้า บวกอีกศูนย์ ก็ได้ห้าค่ะ มาบวกที่หลักสิบนะคะ หนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่ง บวกอีกเก้าเป็นสิบ นักเรียนก็ใส่ศูนย์ที่หลักสิบ แต่นำหนึ่งไปทดไว้ที่หลักร้อยนะคะ มาถึงหลักร้อยนะคะ เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด ทดที่หลักร้อยอีกหนึ่ง เป็นเก้าค่ะ คำตอบที่ได้ก็คือ เก้าร้อยห้า ค่ะ โจทย์นะคะกำหนดตัวเลขมา ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด บวก หนึ่งร้อยหกสิบหก บวก สองร้อยสามสิบเก้า เริ่มจากหลักหน่วยเลยค่ะ เจ็ดบวกหกได้ สิบสาม บวกอีกเก้าเป็นเท่าไหร่คะ นับต่อเลยค่ะนักเรียน ได้ ยี่สิบสอง ใส่สองที่หลักหน่วยและทดสองที่หลักสิบด้วยนะคะ หลักสิบ สี่บวกหกได้สิบ บวกอีกสามเป็น สิบสาม สิบสามแล้วอย่าลืมทดอีกสองนะคะ เป็น สิบห้า เพราะฉะนั้นเราก็จะใส่แค่ห้าในหลักสิบ และไปทดหนึ่งในหลักร้อยค่ะ มาถึงหลักร้อยนะคะ ห้าบวกหนึ่งได้หก บวกอีกสองเป็นแปด ทดหลักร้อยอีกหนึ่งนะคะ เป็นเก้าค่ะนักเรียน คำตอบในข้อนี้นะคะ เก้าร้อยห้าสิบสองค่ะ ข้อสุดท้ายแล้วค่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ บวก หนึ่งร้อยแปดสิบสาม บวก ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เริ่มจากหลักหน่วยเช่นเคย สี่บวกสามได้ เจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดได้เท่าไหร่คะ สิบสี่ ใส่สี่ที่หลักหน่วย และทดหนึ่งที่หลักสิบค่ะ มาถึงหลักสิบกันนะคะ เก้าบวกแปดได้ สิบเจ็ด บวกอีกเจ็ด เป็นเท่าไหร่คะ ค่อยๆคิดค่ะนักเรียน เก้าบวกแปดได้สิบเจ็ดแล้ว บวกอีกเจ็ดเป็น ยี่สิบสี่ และอย่าลืมทดอีกหนึ่งที่หลักสิบนะคะ เป็น ยี่สิบห้า ใส่ห้าที่หลักสิบ และไปทดสองที่หลักร้อยค่ะ มาถึงหลักสุดท้ายกันนะคะ หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง บวกอีกห้าเป็น เจ็ด อย่าลืมนะคะ ทดอีกสอง เป็นเก้าค่ะ คำตอบที่ได้นะคะ เก้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะนักเรียน กิจกรรมในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนลอกโจทย์การบวกตามตัวอย่าง ลงในสมุดให้เรียบร้อยนะคะ นักเรียนอย่าลืมเขียนหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อยให้ตรง และอย่าลืมเขียนเครื่องหมายบวกนะคะ